เออ
เอาแบบเป็นทางการเลยนี่
บอก
เดี๋ยวมันจะดังก่อนนะ
ฮะ เออไว้ก่อนแป๊บนึงเอาไว้เอาไว้ก่อนเดี๋ยว
มาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอีกครับสองสายฟ้าผ้ารวยเนาะครับ
ครับ ส่องสายฟ้าเดี๋ยวไม่เอาโทรศัพท์ให้นะ
ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าผ้ารวย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ อ่านก่อน
สองทางหนึ่งเนาะครับ ผม
ครับ ไม่เอาให้ อ่ะแล้วไง
เดียวเรียกแล้วนอนนอนขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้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 แนนพูดหวยก่อน เดี๋ยวแม่ให้แนนพูดหวยก่อนแล้วเราก็จะ นี่นะอันถามแนนหน่อยดิแนนฝันอะไร ถามแนนเนี่ย
ตีตีตีความฝันละ
เอา
ตีความฝันเดือนสกาวนะ
แม่บอกว่าอ่านให้ไหลออกมาเลย
ฝันว่าเห็นเห็นหยังก็ผ้าบินบาทบ่
แสดงว่าบริเวณฝันเห็นพระผิดว่ะฝันนั่นใส่บาตรพระ
ใส่บาทพระก็ มันก็เข้ากับเลขเด้
ก็ฟันไปกินเนี่ยข่อยฟันไปกินอยู่เมื่อคืนนี่ซื้อเลขเจ้า แต่ว่าเลขเดือดสกาวที่ซื้อไปนี่ซื้อจังสี่มาให้ FC อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้อยู่ทั้งรถยังบ่สะดวกเพราะว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเลขมันสิเข้าอยู่สองตัวน่าจะเป็นทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่เด้พันเข้าไปนำเย็บแม่หนึงนี่ล่ะขอเว้าแน่นเพิ่นเหมือนเว้าเรื่องปอบเข้าไปนำเพิ่นเพิ่นมาตัวให้เฮาไป ตัวไปแล้วเพิ่นอย่าไปเด้ผู้ใดมันดักหน้าห้ามไปนำเพิ่นเพิ่นว่าสิ สิรอเฮาไปหยังบุสิไปกินเฮาใดบุอีกคนหนึ่งก็เลยมาสกัดกันว่าอย่าไปนำเพิ่นเด้ก็เลยขึ้นมาโชคดีอยู่ แต่ว่ามันเป็น เป็นวัดป่านี่ล่ะวัดป่า
เขียนเขียนเขียนเอามาจดให้เพิ่นงวดนี้มันสิบอก
เอา เจ้าก็เว้าเลยแหล้วเนาะ
สิให้สูตรก่อนเลยเด้อนี่ปล่อยสูตร
เออเอาสูตรสามตัวว่ะ
สี่ตัว
สี่ตัวคือเก่างวดก่อนก็ศูนย์สามห้าแปด
อืมงวดนี้ก็ศูนย์ห้าแปดเก้า
ศูนย์ห้าแปดเก้า
แม่นครับ
เดี๋ยวจะสกาวเขียนให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ทำไมทำไมมันเดียวเกิน
ทำไมมันเดียวเกินล่ะ
เอามันไม่มียังไม่จับคู่ให้เนาะ
เดียวเกินล่ะ
ปอเปียกกับหูจักเดียวเว้ย
มันทำไมมันเดียวเกินล่ะ
มีศูนย์
เยอะไง
มีห้า มีแปด มีเก้าเนาะ งวดหนึ่งตุลาสองห้าหกห้านะครับ นี่ก็เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะครับผม
มัน
ประกบคู่ไปที่แปดศูนย์
มาตรงนี้เหรอ
ครับ
ห้าศูนย์ ห้าเก้า ตัวเลขนะ
มาไหน
ชีวิตลูก
หรือว่านี้
อืม
เฮ้ย
อะไรอีกอะทำไมไม่พูดต่อล่ะ
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถก่อน
ทำไมบ้านมันใหญ่ขนาดนี้
ไม่ค่าเข็มขัดล่ะ
บ้านมันใหญ่
จับคู่ไปที่ไปที่แปดศูนย์เนาะครับเนาะ
ค่าเข็มขัด
พ่อ พ่อชอบบ้านใหญ่
ตัว เน้นเนี่ย ตัวเน้นเลยนะแปดศูนย์วันนี้นะคิดว่าออกแน่นอน
พ่อชอบบ้านใหญ่
ค่ะ
พ่อไม่ชอบบ้านเล็ก
อืมบ้านใหญ่อยู่ไหนครับ
อืม
พ่อชอบบ้านใหญ่
อืม พ่อไหน
พ่อเนี่ยชอบบ้านใหญ่
พ่อไหน
พ่อไปไปที่เล็ก
ฮะ
ไปที่ นะ
พ่อไหน
พ่อเนี่ยต้องพ่อเนี่ยชอบชอบหลัง ชอบหลัง ชอบหลังสูง
เหรอ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยมาเขียนตัวเลขเนาะ
เดี๋ยวจะมาเขียนตัวเลขให้เพิ่น
เนาะเอาเดี๋ยวเราลงก่อน
เสียเจได้ก่อน
FC ก็สิถามว่า โอ้ย สายฟ้าเว้าหยังบ่เข้าใจเลยว่าเนาะ
เดี๋ยวจังให้สายฟ้ามาทวนอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวจีทวนให้เป็นตัวเลข
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ก็
มักเจ็ดถือล่างบนเลยนี่
เขาก็ไปเขียนทั้งรถเนี่ยมันเป็นคือเจ็ด
อะ
แม่น
แต่ว่า
อ่า
เลขเลข
มัน
จั่งใดก็สายฟ้ามื้อคืนฝันจังหยังก็มื้อคืนนั่น
มอมดินใจเย็นสิเด้ เลขสามเหลี่ยมสิละนี่ของ
มันถือ
ฮะมื้อคืนฝันอี
มอมดิน
บ่บ่ฟันบ่ฟันมันเป็นสูตร
หยังก็ค่ะ
แต่ว่าเขาดูอยู่
เราคือว่าตองแบบทั้งรถแล้วนี่อัด
เออต่องวดอีหยังจะว่าจั่งใด
ตองวัดตองวัดนี่
เออ
งวดว่าเขาสามศูนย์เด้ผม
อ่า
อืม
อืม
คือว่าสี่ตัวคือปูนี่
เอา
อืม
สิเป็น นี่ที่ให้มาแบบนั่นทีนี่ที่ว่าเขาประกบเอานี่
อืม
อ๋อเลขที่รัก
เป็นเลขที่ แมนเลขสี่หลัก
อืม
เขียน
เขียน
แต่
เขียนเขียน
เขียนเขียนรวดเพราะว่าทำมาทั้งคลิปทั้งรถแล้ว
อันนี้เขียนให้มา
ตาสีหลักของสายฟ้านี่คือ
โอ้ยพลาดยากอยู่เด้
ศูนย์
ศูนย์ห้าบ่
ห้าแปดเก้า
แมนมีศูนย์มีหามีแปดมีเก้า
อ่าเลข เลขหลักเลขปากหลัก
มื้อคืนจำศีลบ่ค่ะสายฟ้าเจ้า
ศูนย์ห้าแปดเก้า
อ่า
ศูนย์ห้าแปดเก้าเนี่ยจับใส่กันได้แม่นบ่
จับใส่
เอาเอิน
สายฟ้า
กันได้ล่างบนเลยเฮา
เอาเอินเลข
อืม
เพราะว่า
หลัก
เพราะว่า
เฮ็ดคลิปมาทั้งรถแล้วก็มาต่อ
บ่มีเลขดับ
อืม
บ่ดับดอกมันบ่ดับ
ตอนนี้เนาะนี่ให้สายฟ้าเขียน
อ่า
อ๋อ
ให้รถเนาะค่ะเนาะ
เอาเสี้ยนสายฟ้าบัดนี้
เอา
อยู่ทางรถมันบ่สะดวกเนาะค่ะ พี่น้องก็เลยหานั่นบ่ได้
ศูนย์
บ่าวเท่ากับมักน้ำสายฟ้าอยู่ครับท่านผู้ชม
พ่อมาเจอบ่าวเฒ่าเนาะค่ะเนาะ บ่าวเฒ่ากับแม่หมูก็เลย
ห้า
อ่าเสียน
ตั้งคลิปใหม่
แปด
สายฟ้า
งวดที่แล้วก็ศูนย์สามยังเกาะ
เก้า
อ่า
เออ
ค่ะ
ศูนย์สามห้าแปด
อ
งวดนี้ได้นี่งวด
ืม
อ่า
นี้ได้นี่
ที่หายมาเนาะค่ะเนาะไป
เลขติด
หนึ่งตุลาเนี่ย
รู้ในคลิปเก่าๆที่นั่น
ไปเขียนลงแถวที่เคียงไม้พูดไว้คือเขาได้ไหม
อืมมันสิคือเก่าหกหกหก
หกห้า ว้า
อืมเออเขียนไปแถวไปแถวแล้วก็เอ็กเอ็กเอ็กไว้ตัว
จับคู่ให้พร้อมแล้วนะ
จะพูดให้ว่า
เอาจับคู่เลยสายฟ้า
กับกู้เลยอ่า
ประกบเลขตัวประกบเขียนคือเก่าเนี่ยตัวประกบ ตัวประกอบ อืม
ตัวประกอบเนาะ
เนี่ยมันเป็นตัวประกอบเรียกว่ามัน
บ่ทันได้เป็นพระเอกเห็นเป็นตัวประกอบซื่อๆ
มันตัวประกอบซื่อๆครับ
เอา บ่ให้เป็นตัวอื่นให้เป็นตัวประกอบ
งวดที่แล้วนี่ออกนี่นี่งวดที่แล้วให้ยังสี่นี่
ยัง ยังเป็นพระเอกอ่าเข้าเต็มเต็มๆน่ะ
ศูนย์ สาม ห้า แปด
อืม
นี่มัน
อืม
อันนี้
เข้าสามศูนย์นี่นี่
อ่า
งวดงวดที่แล้ว
เข้าศูนย์สามสามศูนย์
นี่เข้า
เขียน
เอางวด
สามศูนย์
งวดไว้เขียน
ที่แล้ว
งวดที่แล้วเลยนี่
งวดไว้นำแหน่สิบหก
งวดที่ผ่านมา
ค่ะ
เอา
แต่ว่างวดนี้นั่นสิให้นี่
เออให้ FC พิจารณาเบิ่งจับคู่เอา
จับคู่ให้สองคู่เท่านั้นแหละนี่
อืม
อืม
ตัวงามๆ
นี่
เก้าหา
ตัวเลขตัวเลข
แมน
อืม
ของ
แต่ว่าเน้น
อืม
สายฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ
เน้นไปเลยนี่นี่
ถ้าบ่าวเท่าจะมักนี่สายฟ้า
นี่เน้นไปเลยนี่
ศูนย์ห้ากับแปดห้า
นั่น
งาม
นั่น
งามอยู่ในชุดนี้แหละ
สวยนะคะ
แต่ว่านี่
อืม
อืม
ขีดเส้นไว้
งวดนี้เน้น
แถมแปดหาลงอีกแน่น
เน้นรวดนะเฮาสายฟ้าเนี่ย
อืม
มันบ่ทันเตรียมรักมันน่ะยังแปดหาน่ะ
สายฟ้านี่ครับผมเป็นศูนย์แปดเก้าห้า
เออ
แต่คนจำให้ซ้ำนี่แต่ว่า
ซัมนี่
บ่
เอฟซีนั่นน่ะ
คันคันแม่นเฮามักเฮามักเฮาก็จับคู่ได้นะแปดห้าเก้า
อ่า
เออ
ห้า
เออ
อืม
แปดเก้าเก้าศูนย์แปดศูนย์ได้
เออ
อืม
อันนี้ sample ให้เบิ่งซื่อ
แม่น
แต่ว่าอันนี้ที่เขียนให้นี่
อืม
แต่ว่า
ตันให้คือโตมากแม่นบ่คะสายฟ้า
เพราะว่าเฮ็ดเลขอัน
อืม
เออ
เลขอีหงังอันอีหงังปูสีอยู่บ้านไหมผมเฮ็ดมันเข้าสามงวดเลยปู
โอเค
ศูนย์สามแปดเลขนะมันออกสามแปดสองงวด
โอเค
แล้วก็มาออกสาม
อืม
อ่าน้องปอ
ศูนย์นี่นี่
อ่า
เปียะท่านผู้ชม
งวดที่สี่นี่นี่นี่มันยังตัวเดียวนี่
เออ
นี่
อ่ะหันมา
งานละ
ยังคู่นี่
เออหันขึ้นมา
เขาอยู่
นี่
อืม
มันยังคู่นี่
อันนี้ของสายฟ้าครับท่านผู้
ยังคู่ศูนย์แปด
จับไปหันละ
ชมพี่น้อง
ยังศูนย์แปด
แม่นยังบ่ทันออกคู่เดียวนี่เพราะว่าที่เป็นงวดที่สี่มันออกสามงวดเลยเด้
อืมนอกหันออกแล้ว ค่ะ
ออกสามแปดแปดสามแล้วก็มาออกสามศูนย์
เอาไปพิจารณา เบิ่ง
สามหากออกแล้ว
อืม
มักศูนย์หากับแปดหาเบา
บ่บ่
อ่า
เท่ามักมักตัวประกอบของสายฟ้าทั้งทั้งสี่ตัวเลยพี่น้อง
อ่า
เอาคันมันเข่ามันมันมีสีเข่าเด้นี่นี่
มีสิทธิ์ออก
อ่า
งวดนี่
ได้หมดลัน
อืม
แปดห้านี่ก็ระวังเนี้ยแปดห้านี่
อืม
อ่าแปดห้า
เพราะว่าซื้อหลายได้งวดก่อนนี่
เก้าหามันก็จำมากัน
อ้าว
เฮ็ดเฮ็ดจากหยังจากงั่งตาแดงบ่
เซียน ลำโพงกูเด้เก้าหาก็ได้มัน
แม่น
โอ้ขอจากงั่งตาแดงเนาะ
มันจุดถูกก็ได้
อ่า
งวดก่อนนี่จุดถูกได้
เออ ว้าว
สองศูนย์สาม
สายฟ้าเพิ่นสิจุดธูปสาม
อืม
อ่า
งวดเดือนสกาวเลยไปสวดมนต์แล้วก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่ต้องไปจุดดอกเอาไว้หั่นล่ะ
อืม อ่า อ่า
อ่า
มันก็ออกมาสามงวดตรงๆเป๊ะเลย
แม่น
อ่าเพิ่นสิ
อืม
เพราะว่าบ่
เอาเดือน
ให้เนาะ
ให้จุดเพราะว่ามันสิอยู่หิ้งพระ
สกาวมากับปอเปียเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นสิให้เพิ่นสิตั้งใจให้
ค่ะ
แต่ว่าหมู่บ้านสายฟ้าจุดได้สี่ตัวเดียวเด้
แล้ว แล้วงวดนี้ของเดือนสกาวได้ตัวใด
เดี๋ยวเขาเดือนสกาวจังสิมาบอกอีกคลิปหน้า
อืม
อืม
คลิปนี้เป็นของสายฟ้าซะก่อน
กินสายฟ้าก่อน
โอ
เบ้ยมันสิงำกัน
้
เอาสายฟ้าจับไว้ด้วย
คือบ่ให้คือบ่ให้โลด
วอวอมันเลยคนมันเหล็กมันเหล็กมันมันบอกนั่นคนละคน
เออ คนละเลิกคนละเลิก
โอ้คนละคน
คนละเลิก
โอ้เนาะ
คือว่ามันแค่มันหลุดตัวนี้ไปเนี่ยออกของสกาวเต็มเต็มๆเลยนะ
แน่น
โอ้
เออร้อน
เอาของของสายฟ้า
ร้อนกว่าว่า
เอา
กับของเดือนสกาวคนละตัวติ
ศูนย์แปดกับเก้าหาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
คนละตัว
มันมีตัวเดียวกันอยู่
มันคนละคนแต่ว่าสีดังไปพร้อมกันคู่กัน
เออ เออ
อ่า
โอ้
งวดนี้
กู
นั่น
งวดนี้ขอดังไปพร้อมกัน
คืองวดที่แล้วสายฟ้าเพิ่น
คู่กัน
โอ้เนาะ
ให้ศูนย์สามห้าแปดเนาะ
ถ้ามันหลุด หลุดหลุดอยู่
เออ
กับเขาสุกสามศูนย์
ในนี่ก็ออกของเดือสกาวเต็มเต็มๆ
อันนี้เป็นครึ่งงวดที่ผ่านมาเด้อ
โอ้จ้ะ
แมนค่ะงวดที่ผ่านมาของวันที่
เออ เลขมันรัก
งวดก้อนนี่นี่
สิบหกตุลาเนาะ
มาซุ่มนี่ละเลขนี่
งวดก้อนนี่
พี่น้องเนาะ
มันออกสามศูนย์นี่
อันข้างบนนี่คือ
แต่ว่างวดนี่มีสิทธิ์อยู่นี่
งวดหนึ่งตุลาเนาะค่ะ
อืม
ถ้ามันติดศูนย์นี่มาเนี่ยงวด
อืม
อืม
หนึ่งตุลาติโอ้เดือนหน้า
แมน
หนึ่ง
เนาะแม่นเนาะหนึ่ง
หนึ่งตุลา
ตุลาตุลาคมอืม
ตุลาเนาะ สิลืมมือลืมเว้นเลยค่ะ
เดี๋ยวมันสิดังมันจะว่าเอาเลขเพิ่นมานะนะ
อ่าเออเออหกห้า
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นงวดที่แล้ว อันนี้จะเป็นงวด
วันหนึ่งตุลา
งวดอันงวดล่าสุดเนาะ
งวดสิพะงวด
เออ
อืม
สิมาเนาะค่ะข้างบนเนาะ
อืม
แต่ว่าผู้ใดมักก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเรื่องงวดนี้คือว่าเฮาเฮ็ดเองเฮาซื้อเองเนาะ
เออ
ค่ะ
อ่า
ทำเองซื้อเองคำนวณเอง
คำนวณเองคำนวณเองค่ะ
เบิ่ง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 แต่รวดนะ
คือมีสี่หางเนาะค่ะศูนย์แปด
มันต้องเป็นตัวประกอบที่มันตัว
ศูนย์ห้า
มันตัว
มันบ่แม่นดิ
เดือนสกาวปากกาแดงเมื่อกี้ข้างบนแล้วก็ว่า
มันบ่แม่นจังซั่นเด้สะเก่า
ตัว
มีผู้ใดอยู่เฮียนอยู่ซ่านก็เลยขึ้นมานํกันเบิดแท้
ค่ะ
ตัว
เอาแคป
ตัวเครื่อง
เอาครับผม
หน้าจอเนาะค่ะ
อ่า
แนวทางของสายฟ้าเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะค่ะ ตัวประกอบ
เอา
ก็มีศูนย์ห้าแปดเก้าเนาะค่ะซี่ตัวนี้มาน้ำกันได้เนาะสายฟ้าเนาะ
คิดว่ามีคู่หนึ่ง
ค่ะ มีคู่หนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าสายฟ้าประกบคู่ให้ก็มีศูนย์แปดกับเก้าห้าเนาะค่ะ
ส่วนตัวนี่มักเนี่ย
ส่วนตัวเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งสุดสี่ตัวที่สายฟ้าให้มาเนาะ
อืม
แต่ว่ามีความเม่นไม่ได้ถือน้ำสามงวดเลยดิ
เออ
โอ้มีคอมเมนต์มาโอ
เพิ่นว่า สาม
ไอ
้
งวดเลยดิ
FC มีเด็ดก็จับมาใส่ลวดซุ่มสี่ตัวนี่
แม่น คันมีผู้ใดมีเด็ดมาตัว
ค่ะ
อ่า
หนึ่งน่ะมาใส่รถคือว่ามีแน่ๆล่ะ
อ่า ศูนย์ห้าแปดเก้า
ในสี่ตัวนี้เนาะ
แม่น
เออ
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นบนหรือล่างสายฟ้า
ไอ FC มีเด็ดก็จับใส่
ส่วนมากนี่เป็นล่าง
ส่วนมากจะเป็นล่างเนาะ
แม่น
เอาท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม
แคปหน้าจอไว้ ล่าเลขบาทนี่
อืม ลาทีไม่ใช่ลาก่อนด้วย
เดี๋ยวสกาวเสียล่าเด้เจอกันไหมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยกับสายฟ้าพระรวยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่น นั่น
เอาวาสนากสิคอโตล่าไปก่อนเนาะค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
คิดจอแล้ว โอ้ยังตัวเดียว
ของสายฟ้ามีศูนย์แปดกับเก้าหาเนาะพี่น้องเนาะเอา
เอาปอเปียเขียนเร็ว เขียน
เออ
โศกบ่ค่ะเป็นยังไงค่ะ
เขียนมา
สายฟ้า
ยามมื้อเช้าก็อยู่รอมาเอาเขาอยู่หน้าบ้านเด้อ
เขียนตัวไหน
น่ะเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นว่า
ค่ะไผบ่มีเขานะคะเนาะอ่ะ
เดี๋ยวบอเปียเอา
ฮะ
วาสนาขอตัวลา
พอเปียจะเอาไหนลูก
บอเปียเอา
ไปก่อนค่ะ
เอาครับผมโชคดี
เอาตัวไหน
น้องฟ้าจะเขียนเลขบ่
ร่ำรวยครับผม
เขียน
เดี๋ยว
ค่ะ
ตัวไหน
บอเปีย.